ถัดมานะครับชาวราศีกันนะครับ อีก3ราศีนะฮะแทนคนที่เกิดในเดือนกันยายนตั้งแต่วันที่1ถึง30 กันยายนนะครับชาวราศีกันนะครับเป็นราศีที่มีโลกส่วนตัวสูงนะครับชอบอยู่คนเดียวแต่มีจิตใจที่สนุกสนานร่าเริงเฮฮามองโลกในแง่ดีมีฉลาดไหวพริบเฉลียวฉลาดนะครับ มีเสน่ห์ขยันชอบทำงานชอบความละเอียดถี่ถ้วนแต่ก็จะมีข้อดีนะครับคือมีความรับผิดชอบสูงมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนบางครั้งก็จะเป็นคน perfect man มากเกินไปทำให้ปรับตัวไม่ได้นะครับแล้วก็บริหารจัดการไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับบางครั้งต้องบอกว่าควรจะมีเรื่องของการโอนอ่อนผ่อนตามแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรมีข้อยกเว้นบ้างนะครับอย่าตึงไปมันก็จะเครียดนะครับแต่โดยมุมแล้วนะครับก็จะเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบเรียนเก่งทำทุกอย่างได้ดีและเรียนรู้ชีวิตได้ดีปรับตัวได้ดีครับข้อเสียคือค่อนข้างยึดมั่นกับระเบียบจู้จี้จุกจิกแล้วก็เข้มงวดไม่ไว้วางใจคนอื่นนะครับมีโลกส่วนตัวสูงบางมุมก็จะเป็นคนที่คิดเองเออเองอยู่คนเดียวเป็นหลักอันนี้ก็มีความปัจเจกชนสูงเกินไปก็ไม่ค่อยดีสำหรับคนที่เกิดในราศีกุมราศีกันนะครับ ดวงการงานนะครับต้องบอกเลยชาวราศีกันนั้น มักจะทำงานที่ประสบความสำเร็จจากอาชีพการงานที่เรียนมานะครับทำงานสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องงานนั้นได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบระเบียบเป็นคนที่ทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงนะครับแล้วก็ทำงานด้วยตัวเองได้รับผิดชอบงานได้ดีนะครับมีความขยันทำมาหากิน และบางครั้งนะครับก็จะทำให้ตัวเองนะมีโอกาสทำงานที่เป็นปัจเจกชนเลยเช่นเป็นเจ้าของกิจการเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนที่คิดเองทำเองทำงานคนเดียวเป็นหลักเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการงานได้โดยไม่พึ่งพาอาศัยคนอื่นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพอิสระนั่นเองถือว่าทำได้ดีนะครับ ดวงการเงินของชาวราศี กันไม่ค่อยมีปัญหานะครับการเงินการงานค่อนข้างทรงนิ่งมั่นคงและไม่ติดขัดนะครับและมักจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรักผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างดีดวงการเงินถือว่าค่อนข้างราบรื่นพอสมควรนะครับแต่ดวงความรักเนี่ยชาวราศีกันจะมี2มุมเลยนะ1คือเนื่องจากเขาเป็นคนที่มีราศีโลกส่วนตัวสูงมากๆดังนั้นอาจจะไม่แต่งงานไม่ใช่ชีวิตคู่เลยนะครับเรียกว่าอยู่คนเดียวเป็นโสดได้อย่างสบายๆ2คือชาวราศีกันถือว่าเป็นสาวพรหมจรรย์ราศีที่ยึดมั่นในเรื่องของความรักที่บริสุทธิ์ดังนั้นรักใครชอบใครชาวราศีกันก็จะอยู่กับคนนั้นซื่อสัตย์ยั่งยืนยาวนานและอยู่เป็นครอบครัวแบบมั่นคงนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกเอาว่าจะใช้ชีวิตคู่แบบไหนอย่างไร สุขภาพให้ระวังเรื่องความเครียดนะครับโรคท้องจุกเสียดนะครับลำไส้ ต่างๆนะครับโรคกระเพาะอาหารไม่ย่อยต่างๆเป็นต้นนะความเครียดนั่นเองนะครับสีนำโชคคือสีเขียวสีเทาสีน้ำตาลและสีดำครับสำหรับชาวราศีกันนะฮะ